ทางตำรวจสภ.ท่าหินจังหวัดลพบุรีครับต้องมีการเตรียมทั้งชุดมีการเตรียมอุปกรณ์เตรียมหนังสติ๊กเพื่อจัดการกับลิงแสบลพบุรีที่สร้างปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ
อีหน่อยกับอีนู่มันทำงานนะแต่มันไม่จบนะ อีนู่มัน อยู่ที่แน่
กินหมด